13 เมษาห้ามพลาดเด็ดขาด วันเสาร์ 5 วันแรง ต้องทำสิ่งนี้ เรียกทรัพย์รับโชค แคล้วคลาดปลอดภัย วันเสาร์ 5 ประจำปี 2567 ตรงกับวันมหาสงกรานต์ วันที่ 13 เมษายน พุทธศักราช 2567 เป็นวันเสาร์ขึ้น 5 ค่ำ เดือน 5 ปีมะโรง วงการเครื่องรางของขลัง วงการปลุกเสกเครื่องรางต่างๆ ถือว่าเป็นวันเสาร์ 5 ไม่ใช่วันเสาร์ 5 ธรรมดาธรรมดา แต่เป็นวันเสาร์ 5 ใหญ่ เคล็ดลับเสริมดวง วันเสาร์ 5 สำหรับสายมูเตลู สำหรับใครที่เป็นสายมูเตลู หากต้องการเสริมดวงในวันเสาร์ 5 โดยเฉพาะผู้ที่เกิดในวันเสาร์ ขอแนะนำให้ไปไหว้พระปางนาคปรกเพื่อเสริมดวงชะตา หรือว่าจะสวดมนต์ไหว้พระที่บ้าน ก็ถือว่าเป็นมงคลเช่นกัน นอกจากนี้นะคะ การทำบุญถวายหลอดไฟ ถวายเทียน และเติมน้ำมันตะเกียง ในวันเสาร์ 5 ก็ถือเป็นเคล็ดเสริมดวงที่เปรียบเสมือนแสงสว่าง เปิดทางให้กับดวงชะตา พร้อมกับช่วยปัดเป่าสิ่งอัปมงคลต่างๆ ออกไปจากชีวิต สำหรับในปีนี้นั้นก็อย่างที่บอกไปว่า วันเสาร์ 5 ตรงกับวันมหาสงกรานต์ 13 เมษายน 2567 แล้ววันเสาร์ 5 มีความเป็นมาอย่างไร มีความเชื่ออย่างไร วันเสาร์ 5 นั้น มีความเชื่อเกี่ยวกับพระเสาร์มาจากตำราพระคัมภีร์ของพราหมณ์ที่ระบุไว้ว่า วันเสาร์ตามความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ วันเสาร์เกิดจากพระศิวะ เอาเสือที่เป็นพยัคฆราช 10 ตัวมาป่นให้เป็นผง แล้วห่อด้วยผ้าสีม่วง เสร็จแล้วประพรมด้วยน้ำอมฤตทำให้เกิดเทพเจ้า มีพระนามว่าพระเสาร์เทวราช เป็นเทพเจ้าสำหรับคนเกิดในวันเสาร์ ส่วน 5 ในความหมายของเสาร์ 5 นั้น มาจากวันเสาร์ข้างขึ้น หรือข้างแรม 5 ค่ำเดือน 5 วันเสาร์ 5 จึงไม่ใช่วันเสาร์ที่ 5 ของทุกเดือนตามปฏิทินสากล โดยวันเสาร์ 5 ขึ้น 5 ค่ำจะเรียกกันว่า เป็นวันเสาร์ 5 ใหญ่ ส่วนวันเสาร์ 5 ข้างแรมจะเรียกกันว่าเป็นเสาร์ 5 น้อย วันเสาร์ 5 นั้นถือว่าเป็นวันแข็ง วันแรง วันมงคล ความสำคัญของวันเสาร์ 5 แต่โบราณกาลมานั้น พระเกจิอาจารย์มักจะปลุกเสกเครื่องรางของขลังทำพิธีอันเป็นมงคลในวันเสาร์ 5 เพื่อเสกของและเสกคน คือศิษยานุศิษย์ประชาชนที่ร่วมในพิธีให้มีความศักดิ์สิทธิ์ให้เกิดความเป็นสิริมงคล คนในพิธีเชื่อว่าในวันที่ทำพิธีนี้จะมีลาภใหญ่ในไม่ช้า การงานที่ริเริ่มในวันเสาร์ 5 จะจีรังยั่งยืนไปนานๆ เป็นความเชื่อ การสระผมและอาบน้ำมนต์ก็ให้ผลดีเป็นพิเศษ และหากมีการประกอบพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลในวันเสาร์ 5 จะมีพุทธคุณด้านคงกระพันและแคล้วคลาดมากกว่าวันปกติ ถือว่าเป็นวันธงชัย เป็นฤกษ์งามยามดี มีดาวบนท้องฟ้าโคจรในตำแหน่งที่สวยงาม เป็นวันที่ควรจะได้มีกิจกรรมอันเป็นมหามงคลร่วมกัน หรือได้ไปอยู่ในพิธีอันเป็นมงคล จะได้อำนวยอวยสุข อำนวยอวยพรให้เกิดสุข และผลเป็นมิ่งมงคลแก่ทุกท่าน ตามโบราณกาลที่มีมา เราถือว่าเป็นวันแรง และวันที่ผู้ที่เกิดวันเสาร์ มีดาวเสาร์เป็นดาวประจำตัว มีพระเสาร์เป็นเทพประจำวัน ดังนั้น ความแข็งหรือความแรงของพระเสาร์นั้น ปรากฏเด่นชัด ชีวิตของท่านที่เกิดในวันเสาร์ มักจะเหนื่อยยาก มีภารกิจ หรือกิจการงานต่างๆ ที่ผ่านมาให้ได้รับผิดชอบอยู่ตลอดเวลา แต่นั่นแสดงถึงคุณูปการหรือบารมีที่สามารถรับเรื่องราวต่างๆเหล่านั้น และสร้างให้เป็นสิ่งที่ประจักษ์แก่คนโดยทั่วไปว่า มีความเป็นผู้มีบุญวาสนา มีบารมีสูง สำหรับโอกาสที่จะเกิดวันเสาร์ 5 นั้น โบราณอาจารย์ท่านบอกไว้ว่า โอกาสที่จะเกิดวันเสาร์ 5 มีประมาณ 2-3 ปีต่อครั้ง ตามคติความเชื่อของโบราณอาจารย์ เชื่อว่าดาวเสาร์เป็นดาวแห่งความเข้มแข็ง และมีพลังมาก หากมีการประกอบพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลในวันเสาร์ 5 จะมีพุทธคุณด้านคงกระพันและแคล้วคลาดปลอดภัย นอกจากนี้นะคะ ในทางโหราศาสตร์ วันแรม 5 ค่ำก็ไม่เหมาะกับการทำการมงคลบางอย่าง อย่างเช่น ไม่ควรปลูกเรือน ขึ้นบ้านใหม่ ไม่เหมาะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ ห้ามการสู่ขอ แต่ว่าถ้าเป็นการค้าขายจะมีโชคลาภ และเหมาะในการไถ่วัวไถ่ควาย หรือในสมัยโบราณที่ยังมีทาสอยู่ ก็บอกไว้ว่าเหมาะกับการไถทาส ทางด้านล้านนาสำหรับวันขึ้นหรือแรม5ค่ำมีโฉลกว่า5ค่ำผีแวดล้อมปองเอา คือวันที่ไม่เหมาะทำการมงคลสำคัญ หากจะทำการต้องดูฤกษ์ยามอื่นๆประกอบด้วย ดังนั้นวันเสาร์ 5จึงไม่ใช่วันเสาร์ที่ตรงกับวันที่ 5 ไม่ใช่แค่วันเสาร์ที่ตรงกับวันขึ้นหรือแรม5ค่ำและไม่ใช่แค่วันเสาร์ของเดือนที่ 5 แต่วันเสาร์ 5 นั้นเป็นวันที่ต้องมีครบทั้งวันเดือนและเวลาพระจันทร์ คือเป็นวันแรมหรือขึ้น5ค่ำเดือน 5 ที่ตรงกับวันเสาร์เท่านั้น วันเสาร์ 5 ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ ยกตัวอย่างที่ผ่านมา วันเสาร์ 5 ที่ผ่านมา วันที่ 23 เมษายน พุทธศักราช 2554 ตรงกับวันเสาร์แรม 5 ค่ำเดือน 5 วันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2560 ตรงกับวันเสาร์ขึ้น 5 ค่ำเดือน 5 วันที่ 18 มีนาคม พุทธศักราช 2563 ตรงกับวันเสาร์ขึ้น 5 ค่ำเดือน 5 และในปี 2566 ก็มีวันที่เฉียดจะเป็นวันเสาร์ 5 แต่ก็ยังไม่ใช่ เพราะวันเสาร์ที่ 26 มีนาคม 2566 เป็นวันขึ้น 4 ค่ำเดือน 5 ส่วนวันขึ้น 5 ค่ำเดือน 5 จึงไปตรงกับวันอาทิตย์แทน และในวันเสาร์ 5 ที่จะมาถึงในอนาคตอันใกล้นี้ ตรงกับวันที่ 13 เมษายน ปีพุทธศักราช 2567 ขึ้น 5 ค่ำเดือน 5 ปีมะโรง และเป็นวันเสาร์ 5 ที่ยิ่งใหญ่มาก ตรงกับวันมหาสงกรานต์